เปิดภาพล่าสุด เอ ศุภชัย สวยเกินพิกัด ชาวเน็ตลั่น เหมือนนักร้องระดับอินเตอร์ เรียกได้ว่าลดน้ำหนักดูแลตัวเองจนสวยวันสวยคืน กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ หันออกมาออกกำลังกาย ใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น สำหรับนักปั้นมือทอง เอ ศุภชัย ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมักจะโพสต์ภาพขณะเล่นกีฬาแบดมินตัน พร้อมเผยเคล็ดลับปั้นหุ่นสุดปังให้ชาวเน็ตได้ติดตามกันอยู่บ่อยๆ ก่อนหน้านี้ช่วงตรุษจีนก็มาในลุคสาวหมวยอินเตอร์ สวยหวานจนแฟนคลับทักว่าเหมือนนางเอกสาวคิมเบอร์รี่มาแล้ว ล่าสุดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เอ ศุภชัย จัดเต็มลุคสาวหวาน ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ จัดผมยาวสีชมพูสวย รับกับชุดเฟอร์บาดใจ แฟนๆ ถึงกับลั่นกลางไอจี เหมือนนักร้องดังระดับอินเตอร์ เอ ศุภชัย ได้โพสต์ภาพอวดลุคปัจจุบัน ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ ด้วยชุดเฟอร์สีชมพูอ่อน และสีผมสุดหวาน เข้ากับโทนแต่งหน้าสายฝอแบบเบาๆ แต่ดูสวยอินเตอร์มาก ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชมกันเลยว่า สวยเหมือนบริตนี่เลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ